สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกัน ในหน้าที่ สามสิบเอ็ดค่ะ หน้านี้นะคะลูก เราจะเรียนกันในเรื่องของดอกทานตะวันนั่นเอง ฟังปริศนาคำกรแล้วระบายสีสีเหลืองนะคะในดอกทานตะวัน ปริศนาคำกรว่ายังไงเอ่ยเด็กๆลองไปฟังกันก่อนนะคะ ดอกไม้อะไร บานใหญ่กว่าใครสีเหลืองสดใส ดอกไม้นี้คือ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยดอกอะไรคะ ถูกต้องค่ะดอกทานตะวันนั่นเอง มีสีเหลืองบานสะพรั่งสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆลองไประบายรูปภาพดอกทานตะวันกันดูนะคะโดยใช้สีเหลืองระบายรอบๆของกลีบดอกเลยนะคะลูก อ่าเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอ่านคัดกอถึงฮอขึ้นมานะคะลูก วันนี้เปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ยี่สิบเก้าค่ะ เราจะมาฝึกอ่านและก็ใช้นิ้วมือลากเส้นนะคะจากจุดตามทิศทางของลูกศร ในตัวนอนหนูและระบายสีภาพ นอหนู นอหนู ใช้นิ้วมือลากก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ดินสอลากตาม เมื่อเด็กๆลากเสร็จแล้ว ก็ลงมาข้างล่างคัดตามรอยปะ นอหนู คัดให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมระบายสีรูปภาพหนูให้สวยงามด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งให้เด็กๆเตรียมใบงานศิลปะที่เป็นรูปภาพ ฤดูร้อนขึ้นมานะคะลูก เราจะดับร้อนยังไงนะคะ เวลาเราร้อนเนี่ยฤดูร้อนอากาศมันก็จะร้อนอบอ้าวใช่ไหมคะ อ่าทำให้เราอ่ะมีเหงื่อออก ทำให้เราร้อน เราจะระบายอากาศร้อนๆแบบเนี้ยได้ยังไงนะคะ วิธีบรรเทาความร้อนได้ในรูปภาพ เด็กผู้ชายคนนี้ควรจะทำยังไงคะลูก ในรูปภาพเนี่ยมันจะเป็นรูปภาพอะไรบ้างคะ รูปแรกเป็นพัดใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีรูปพัดลม อะไรอีกคะลูก อันนี้เรียกว่าของหวานใช่ไหมคะ มีแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มี เครื่องปรับอากาศนะคะ มีลูกอม มีลูกบอล แล้วก็มีไอศครีม เด็กๆคิดว่าควรจะทำสิ่งไหนคะให้ช่วยคลายร้อน อ่า เด็กๆลองคิดดูนะ ถ้าเด็กๆร้อนเด็กๆจะทำยังไงลูก เปิดพัดลมใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เปิดพัดลม ช่วยคลายร้อนได้ เราจะต้องระบายสีนะคะลูก เด็กๆก็เตรียมสีเทียนขึ้นมาเลย ระบายสีไปในรูปภาพเลย พัดลมช่วยคลายร้อนได้ ต่อไปนะคะ อะไรอีก เด็กๆลองคิดสิคะ อืม พัดก็ช่วยใช่ไหมคะ พัดก็คลายร้อนได้ นำพัดมาพัดที่บริเวณหน้าของเรามันก็จะรู้สึกเย็นสบาย ต่อไปอะไรอีกคะลูก กินไอศครีมดีกว่า เย็นดี ช่วยคลายร้อน ต่อไป กินของหวานดีไหมคะ อ่า กินของหวานก็ได้ค่ะ เย็นอร่อย น้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งใสเนี่ยนะลูกอร่อย ช่วยคลายร้อนได้เวลาเราทานน้ำแข็งใสใช่ไหมคะ ต่อไป แฮมเบอร์เกอร์ ช่วยคลายร้อนไหมคะ อืม ไม่ช่วยนะคะ เครื่องปรับอากาศล่ะคะลูก ช่วยไหมคะ อ่า เปิดแอร์เลย เย็นๆ บ้านใครที่มีแอร์เนี่ย ก็เปิดแอร์นอนเลยนะคะลูก ช่วยคลายร้อนได้อย่างดีเลยค่ะ ลูกอมล่ะคะลูก ช่วยคลายร้อนไหมคะ เวลาเรากินลูกอมแล้วเย็นขึ้นไหมคะลูก อ่า ก็ไม่เย็นขึ้นใช่ไหมคะ ลูกบอลล่ะคะ เล่นลูกบอลแล้วเย็นไหมคะ อ่า ก็ไม่ได้ได้เย็นขึ้นเลยนะคะลูก ไม่ได้ช่วยบรรเทาความร้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยบรรเทาความร้อนของเราก็จะมี ทานไอศครีม มีพัด มีพัดลม แล้วก็มีน้ำแข็งใส แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศนั่นเอง เด็กๆลองไปทำดูนะคะลูก ไม่ยากเลย